เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง สิงหาคม โดยวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยทางดร.วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ได้จัดงานวันแม่ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจัดขึ้นที่โรงเรียนสามัคคีราชบำรุง ซึ่งงานนี้มีตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยภายในงานได้มีกิจกรรมมากมาย อาทิ การแสดงเต้นแอโรบิก มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่แม่ดีเด่น ชิมแกง หนึ่งร้อย ล้านฟรีตลอดทั้งงาน และช่วงค่ำถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของงาน พบปะศิลปินดาราคับคั่งมากมาย อาทิ โตโน่ภาคิน และนักแสดงในซิทคอมทางช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี อย่างบ้านนี้มีรัก มาให้พี่น้องประชาชนชาวคลองสามได้สัมผัสกันตัวเป็นๆ และต้องขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งด้วยนะครับว่าสำหรับพี่น้องชาวคลองสามปทุมธานีที่ใช้เส้นทางดังกล่าว โปรดขับขี่รถตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยและรวดเร็วในการใช้เส้นทางด้วยครับ